ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอังคารที่สองของเดือนกันยายน ซึ่งตรงกับขึ้นสิบค่ำเดือนสิบปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จกับตัวของเรารวมถึงในด้านของการงานการเงินโชคลาภก็จะมี แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดี เขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคลสำหรับวันนั้น เราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทุกคน ที่เกิดมาในแต่ละวันในแต่ละครั้งก่อนที่จะออกจากบ้านก็ควรจะ ทำตามที่โบราณได้บ่งบอกเอาไว้ว่า เป็นอย่างไรในแต่ละวันนั้นสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าท่านล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดี เป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้ ก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลจะมีโชคมีลาภสำหรับท่าน ในวันนี้ ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีงานวันนี้จะมีงานเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมงานเก่าๆที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีทำแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วย ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีรายรับเข้ามาท่านบ่อยครั้ง จะมีทั้งรายรับรายจ่ายแต่รายรับจะมากกว่ารายจ่ายในช่วงของวันนี้ถือว่าในเรื่องของ การเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อน สำหรับในเรื่องของคนรักก็ดีพูดจาดีวันนี้ทำที่ปรึกษาหารือได้จะทำอะไรก็ให้ความคิดเห็นซึ่งกันและกันเกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็ถือว่าให้ความคิดเห็นที่ดี นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับตัวของท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีวันนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือ เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่จะมีคนช่วยเหลือมีคนคอย สนับสนุนในเรื่องของการทำงานถือว่างานของท่านจะผ่านไปได้ด้วยดีในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ท่านจะมีรายรับ มากกว่ารายจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านด้วยน้ำพักน้ำแรงท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในวันนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ก็ถือว่าดวงการงานของท่านดีการเงินก็ดีในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักก็ถือว่าต้องระวังไว้บ้างในช่วงของตอนเย็นๆอาจจะมีการ หงุดหงิดหรือว่ามีการเข้าใจผิดอะไรกันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเล็กๆน้อยๆอันนี้ท่านระวังใจเย็นๆไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สำหรับสีที่ติดเนื้อติดตัวติดตนสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอีกเช่นเดียวกันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานเหมาะกับการลงทุนการค้าขายท่านจะทำอะไรวันนี้ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีวันนี้จะมีจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งในเรื่องของการเงินการทองจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับแต่ท่านก็ไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองท่านมีอยู่แล้ว ในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ ระวังจะจู้จี้หงุดหงิดหน่อยในช่วงของตอนเย็นนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันก็อย่าลืมหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้สีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเขียวหรือสีฟ้า อันนี้จะเป็นสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนจะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำอะไรในวันนี้จะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการงานบางคนว่างงานมานานก็จะมีงานทำ บางคนไปสมัครงานอะไรก็จะได้งานในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานท่านจะมีข่าวดี เข้ามาหาท่านการเงินการทองวันนี้ให้ท่านระวัง จะมีคนมาพูดจาชักชวนหลอกลวงให้ท่านเสียเงินเสียทองให้ท่านระมัดระวังไว้ ให้ท่านระมัดระวังไว้จะเป็นการดี ในเรื่องของคนรักถ้าหากว่าเพิ่งเจอเจอเพิ่งคบกันใหม่ๆก็ถือว่าให้ท่านระวัง ในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะมีการพูดดีเป็นร้ายพูดร้ายเป็นดีท่านระวังไว้ อาจจะมีการเข้าใจผิดซึ่งกันและกันนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอน ตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภ สีที่เป็นมงคลในวันนี้คือสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ นำตัวของท่านให้ดีมีโชคมีลาภได้ ในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ในเรื่องของการงาน วันนี้ระวังทำงานอะไรอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นถ้าหากว่าท่านทำเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ หรือที่สูงที่ต่ำอันนี้ท่านระวังอาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุได้เล็กๆน้อยๆท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆวันนี้จะมีรายรับ เข้ามาหาท่านในช่วงของตอนกลางวันในวันนี้คนรักคนใกล้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพูดจาให้ความคิดเห็นได้ในวันนี้ปรึกษาหรือเกี่ยวกับในเรื่องการงานการเงินก็ถือว่าท่านก็จะมีคนที่เรียกว่าให้ความช่วยเหลือและมีการ ช่วยกันสนับสนุนมีความคิดเห็นตรงกันจะไม่ขัดแย้งอะไรนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวติดตนจะเป็นการดีในวันนี้การเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภจะหาโชคหาลาภก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ การงานการงานท่านจะเหมาะกับการค้าขายท่านขายอะไรในวันนี้ จะขายดิบขายดีจะมีตั้งออเดอร์และจะมีคนสั่งจองกันอีกมากมายการค้าขายถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ประจำวันนี้การเงินการทองก็มีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันคนรักคนใกล้ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านเพิ่ง คบกันใหม่ๆก็จะมีของฝันของฝากมาให้ซึ่งกันและกันในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเขียวกับสีฟ้า สองสีนี้จะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกท่านจะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีวันนี้ทำอะไรจะมีคนคอยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ งานอะไรก็แล้วแต่จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายอีกด้วยในช่วงของวันนี้ท่านจะมีรายรับ สลับกับรายจ่ายในวันนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ถือว่าในเรื่องของการเงินดีในวันนี้จะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆ คนรักคนใคร่ระวังวันนี้อาจจะมีอารมณ์ร้อนหรือว่าพูดจา อะไรให้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะพูดร้ายกลับกลายเป็นดี สิ่งไหนไม่ดีก็ให้ท่านระวังระวังไว้ในช่วงของวันนี้คนเกิดวันเสาร์ จะทำอะไรวันนี้ต้องใจเย็นๆคนรักคนใคร่อีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้จะทำอะไรพูดจาอะไรก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีการจับผิดกันในช่วงของวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงประจำวันของท่านจนครบเจ็ดวันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดอะไร ทำอะไรในช่วงของวันนี้ก็ขอให้ท่านมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสน ทำอะไรก็ให้มีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็ให้ท่านหาง่ายๆในช่วงของวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี